楽しい日本語 ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
เอ้ยคุณฟูจิครับ
ครับ
ผมได้ข่าวมา
ครับ
ว่าน้องแพรเนี่ยเขาไปสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นมาระดับหนึ่ง
อ๋อภาษาญี่ปุ่นระดับหนึ่ง
ครับผม
ไม่ใช่ย่อยเลยนะ
ก็มาแล้วด้วย
ใครสอบติดนี่
เออสงสัยเดี๋ยวก็คงรู้ผลแล้วอะครับ
อ๋อครับ
อืมเอ๊ะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บนึงครับ
ครับได้ครับได้ครับ
อ้าวนี่แพรโทรมาพอดีครับ
โอ้
อ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยแป๊บนึงแล้วกันนะครับ
อายุอยู่นะครับ เชิญครับเชิญครับ
ฮัลโหลครับ ฮะฮัลโหลพูดดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลย ฮะอ๋อสอบระดับรู้แล้วใช่ไหมครับอ๋อ ว่าไงครับ อ๋อเหรอครับว่าดีดีครับฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหล
สอบผ่านนะครับสอบผ่านครับ合格する合格するครับ ขอแสดงความยินดีนะครับขอแสดงความยินดี โอเมเดโต โอเมเดโตครับ ขอแสดงความยินดีที่สอบผ่าน นะครับขอแสดงความยินดีที่สอบผ่าน合格おめでとう合格おめでとうครับแพรโทรมาแพรโทรมา
ค่อยดี ใช่ครับแพรโทรมา บอกว่า ติดได้แล้วครับผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเหรอโอ้ดีจังเลย
รู้สึกว่าผ่านแล้วอะฮะ
อ๋อดีจังเลย
อืม
เดี๋ยวผมพอดีเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนครับ
เอาได้ครับได้ครับ
เอ้าแพรเรื่องสอบระดับนี่ กระจอกจริงๆเนอะคิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ เอ้า ทำไมนะร้องไห้ทำไมนะ
ฮัลโหล อ้าวเหรอเออ เมื่อกี้ใช่ไม่ได้ยินเลยตรงนี้ชัดแล้วนะเนี่ยว่าไงว่าไงตกลงเมื่อกี้ว่าไง อ๋อเหรอเออไม่ผ่านเหรอโอ้เสียใจด้วยนะ อืมฮะ คุณฟูจิเหรอ ทำนี้ได้ไง เออเดี๋ยวเคลียร์ให้นั่งอยู่ตรงนี้พอดีโอเคครับโหจัดการให้แพรเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวจัดการ คุณฟูจิทำนี้ได้ไงอะครับ
ครับ
เมื่อกี้แพรโทรมาครับบอกคุณฟูจิไปซ้ำเติมน้องเขาอะครับ
เอ๊ะ ผมก็แกสอบผ่านไหมเหรอเขาสอบผ่านไหมเหรอครับ
เมื่อกี้สัญญาณไม่ดีผมเลยไม่ได้ยิน
สัญญาไม่ดี แล้วไม่ได้ผ่านเหรอ
ไม่ผ่านแล้วคุณฟูจิไปซ้ำเติมน้องเขาอีกน้องเขาเสียใจนะครับ เฮ้ยอย่างนี้เอาไงเนี่ยคุณฟูจิ
แล้วผม ก็ <laughs>
ฮะ
ผมแสดงผมต้องอ๋อนี่ผมไปประชดเขานี่ฮะ
เออ
นี่ต้องไปขอโทษเขานะครับ
ใช่คุณต้องรีบไปเลยเนี่ย
ครับ สอบผ่าน合格する合格するขอแสดงความยินดีโอเมเดโตโอเมเดโต ขอแสดงความยินดีที่สอบผ่าน合格おめでとう合格おめでとう楽しい日本語 ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น TLS